วันนี้นะคะเราจะมาสอนสัญลักษณ์ในการถักนะคะสำหรับมือใหม่เนาะ สัญลักษณ์ในการถักโซ่นะคะ ก็คือให้ทำไหมเป็นห่วงวงกลมแบบนี้นะคะ แล้วก็สอดโครเชต์เข้าไปใต้ห่วงแบบนี้นะคะ ใต้ห่วงแบบนี้เนาะ แล้วไปเกี่ยวไหมขึ้นมา ลอดห่วง ดึง แบบนี้นะคะ เอาใหม่นะคะ คล้องห่วงนะคะ เป็นวงกลมแบบนี้นะคะ สอดเข็มใต้ไหมแบบนี้นะคะ แล้วควักไหมลอดผ่านห่วงแบบนี้นะคะ นี่คือโซ่นะคะ โซ่ต่อไปก็ทำแบบนี้นะคะ คล้องลอดผ่านห่วง สอง แบบนี้นะคะ โซ่ที่สาม คล้องลอดผ่านห่วง โซ่ที่สี่นะคะ คล้องลอดผ่านห่วงนะคะ โซ่ที่ห้า คล้องลอดผ่านห่วง โซ่ที่หก คล้องลอดผ่านห่วง แบบนี้นะคะ ต่อไป สัญลักษณ์ X ก็คือ ตรงนี้นะคะ โซ่ที่หนึ่งเนาะ เราจะขอ เราจะแทงเข็มลงไปตรงโซ่ที่สองนะคะ แทงเข็มลงไป ควักไหมขึ้นมา มีสองเส้นนะคะ ต่อไป ควักไหมลอดผ่านสองห่วงนะคะ เป็น หนึ่ง เอ็กซ์ นะคะ X ที่สองนะคะ แทงเข็มลงไปตรงโซ่นะคะ คล้องไหมขึ้นมา มีสองเส้นแบบนี้นะคะ ต่อไปควักไหมลอดสองห่วง แบบนี้นะคะ X ที่สอง ต่อไป X ที่สามนะคะ แทงเข็มลงไปตรงโซ่ ควักไหมขึ้นมา มีสองเส้น ควักไหมลอดผ่านสองห่วง นะคะ แบบนี้ X ที่สามนะคะ ต่อไป X ที่สี่นะคะ แทงเข็มลงไป ควักไหมขึ้นมา มีสองเส้น ควักไหมลอดผ่านสองห่วง นะคะ แบบนี้ก็คือ X นะคะ ต่อไปเราจะทำสัญลักษณ์ F นะคะ ซึ่ง X กับ F เนี่ย เราใช้กัน มากนะคะ ส่วนมากเราจะใช้นะคะ เอาเราถักโซ่ก่อนนะคะ ถักโซ่ก่อนเนาะ ถักโซ่ก่อนนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบ สิบสอง อ่ะ สมมุตินะคะ เราจะขึ้นแถวแรกนะคะ สมมุติ เราจะทำ F นะคะ ก็คือ โซ่ขึ้นสอง สามครั้งนะคะ แบบนี้เนาะ มีสามโซ่แล้วนะคะ แทงลงไปตรงโซ่ หลักที่สี่ตรงนี้นะคะ พันหัวเข็ม แทงลงไปตรงโซ่ ควักไหมขึ้นมา อ่า มีสามเส้นใช่ไหม มีสามห่วงเนาะ ควักไหมเข้ามาลอดผ่านสองห่วง เหลือสองห่วงนะคะ ควักไหมขึ้นมาอีกแล้วก็ลอดผ่านสองห่วง นะคะ F ที่หนึ่ง F ที่สองนะคะ ต่อไป พันหัวเข็ม นะคะ แทงลงไปตรงโซ่ถัดไป ควักไหมขึ้นมา ควักไหมลอดผ่านสองห่วง เหลือสองห่วง ควักไหมลอดผ่านสองห่วง เป็น F ที่สองนะคะ F ที่สามนะคะ พันหัวเข็มหนึ่งครั้ง แทงลงไป ตรงโซ่ ควักไหมขึ้นมา ควักไหมลอดผ่านสองห่วง เหลือสองห่วง ควักไหมลอดผ่านสองห่วง แบบนี้นะคะ เรียกว่า สัญลักษณ์ F นะคะ เอาอีกหนึ่งหลักนะคะ พันหัวเข็มหนึ่งครั้ง แทงลงไป ตรงโซ่ ควักไหมขึ้นมา ควักไหม ลอดผ่านสองห่วง เหลือสองห่วง พันหัวเข็มหนึ่งครั้งลอดผ่านสองห่วงนะคะ จะได้สัญลักษณ์ F นะคะ ต่อไปเราจะทำสัญลักษณ์ T อีกหนึ่งสัญลักษณ์นะคะ ที่ส่วนมากเราจะใช้กันเนาะ อ่า สมมุติว่าเราจะขึ้นแถวนะคะ ก็โซ่สองนะคะ พันหัวเข็มหนึ่งครั้ง มันจะคล้ายๆกับการทำ F นะคะ แล้วก็แทงลงไปตรงโซ่ที่สามตรงนี้นะคะ ขึ้น T หลักแรกนะคะ ควักไหมขึ้นมา ทีนี้ควักไหมลอดผ่านสามห่วงเลยนะคะ ก็จะเป็นได้หลัก T หลักที่หนึ่ง ต่อไปหลักที่สอง พันหัวเข็มหนึ่งครั้ง แทงลงตรงโซ่ถัดไป ควักไหมขึ้นมา มีสามห่วงนะคะ พันหัวเข็ม ควักไหมลอดผ่านสามห่วง เป็นทีที่สองนะคะ พันหัวเข็มหนึ่งครั้ง แทงลงไปตรงโซ่ ควักไหมขึ้นมา ควักไหมลอดผ่านห่วงสามห่วงแบบนี้นะคะ พันหัวเข็มนะคะ แทงลงไปตรงโซ่ ควักไหมขึ้นมา ควักไหมลอดผ่านสามห่วงแบบนี้นะคะ สำหรับมือใหม่นะคะ ลองเอาไปทำกันดูได้นะคะ สัญลักษณ์ในการถักโครเชต์นะคะ แบบง่ายๆ ขั้นพื้นฐานที่สำหรับคนที่ทำไม่เป็นเลยนะคะ ยังไงเห็นคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะคะ ในช่อง Indy Handmade นะคะ ขอบคุณค่ะ